ทุกคน ทุกคน ขอน้ำหนึ่งทาง
ฮะ โอ้ยโอ้โห
โอ้ยโยกอะไรเนี่ยโอ้
เรื่องมาไปอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ตอนแรก
ตีไปลดน้ำหนักเถอะหนักจะตายง่ายอยู่แล้วเนี่ย
คุยกับใครอ่ะ คุยกับสาวเหรอ บอกที่ไหน
ทุกคน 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 โย โยคนน้ำหนึ่ง โย โอ้ยไม่ตื่นอีก ดี ดี
นี่ขออีก5 นาที
5 นาทีเลยเรามีเรื่องจะบอก พี่ปอน พี่ปอน
ไหน พูดมาเนี่ย
พายุ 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 เกลลี่ เกลลี่ โอ้ยโปเต้ อะไรเนี่ย ทุกคน ขอน้ำหนึ่งทาง
ขอน้ำหนึ่งทาง
คุณน้ำท้องเหรอ
จริงเหรอพี่
ท้องได้ไง
แล้วไม่รู้ได้ไงอ่ะ
พี่ไม่รู้ได้ไงว่าคุณน้ำหนึ่งท้อง
ไม่แล้วท้องแล้วเกี่ยวอะไรกับเรา
ก็เมื่อกี้คุณน้ำหนึ่งอาจจะอ้วกคุณน้ำหนึ่งกินข้าวไม่ได้คุณน้ำหนึ่งเหม็นทุกอย่างตอนนี้อยู่ในห้องน้ำอาจจะตรวจ
อาจจะไม่ใช่ท้องก็ได้
ไม่อาบน้ำหรือเปล่า
อาจจะท้อง
คุณน้ำหนึ่งแท้งหรือเปล่า
ท้องแบบมีน้องเหรอ
แล้วใครคือพ่อ
ตีหรือเปล่า
ไม่รู้กับเขาทำไมเหรอโอ้
ไม่แล้วถ้าคุณน้ำหนึ่งท้องแล้วโรงเรียนเรามีครูแค่คนเดียวใครจะมาสอนเราล่ะ
ก็ดีแล้วนี่ไม่ต้องสอน
ครูนิลินก็ไม่ว่าอีกอ่ะ
ตอนนี้ไปหาครู
แล้วครูอยู่ไหน
อยู่นู่น
ไปอยู่เลย
ทุกคนต้องเอาใจครูนะครูจะได้อารมณ์ดีดีกว่าครูอะ
ไปนะทุกคนมาไป1 2
โอ้ยโยกอะไรเนี่ยโอ้
เรื่องมาไปอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ตัวแรกโอ้
ยครูอยู่นี่พอดีเลย
อ้าวพี่ใหม่แล้วหนูมาอยู่บนนี้
ลงมาเขียว
เนี่ยคุณครูอยู่เนี่ยคุณครู
ครูเดี๋ยว
คุณน้ำหนึ่ง
อะไรเธอเป็นอะไรกัน
ท้องเหรอ
คุณน้ำหนึ่งท้องใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ครูเห็นอะไรแว๊บ
ไม่ครูคิดไปเอง
ครูคิดไปเองครู
ๆใช่เหรอ
ผมก็เดินมาปกตินี่แหละ
ช่วงนี้ร้อนอากาศมันแรงครูอาจจะหน้ามืดและตาฝาดก็ได้
ครูท้องใช่ไหม
ท้องอะไรละไหม
อ้าว
ก็ครูจะอ้วก
กี่เดือนแล้วครับ
อุ้ยอะไรของพวกเธอเนี่ย
ครูท้องกับใครน้องชื่ออะไรครูท้องกี่เดือนแล้ว
ถ้าครูท้องอ่ะจะไม่มีใครมาสอนนะ
ฟังครู
จีครูท้องกี่เดือนครูลูกชื่ออะไรครูเป็นแฟนกับ
ทุกคนฟังครู
แล้ว
เร็วดิเธอหายใจทางไหนเนี่ย
ครูอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวหนูซื้อของอร่อยอร่อยให้
ครูอยากให้ผมโดดเรียนตอนไหนเดี๋ยวครูจะได้ไปตามไง
ครูเป็นนวดเปล่าเดี๋ยวผมเลี้ยง
อยากกินน้ำอร่อยหรือเปล่าคะ
ครูกินข้าวไหมครับ เดี๋ยวน้องจะหิวนะครับ
เดี๋ยวผมกับเกลลี่อ่ะไปซื้อมะม่วงดองให้
จริงค่ะมะนาวด้วยเปรี้ยวๆเลยครูขอดมบ้าง
สรุปครูท้องใช่ไหม
ท้องอะไรใหม่เดี๋ยวก่อนนะใครเป็นคนเอาข่าวนี้ไปบอกว่าครูท้อง
ใหม่
เนี่ย
เธอเห็นครูท้องเหรอไม่
ใช่ใหม่ไปแอบดูมา
แอบดูอะไรเธอไปแอบดู
ครูจะอ้วกอ่ะ
มันลงทุนมากเลยนะครูมันไปแอบดูครูในห้องน้ำเลยนะเนี่ย
ใช่ครู
ครูก็หนูเดินผ่านห้องน้ำครูอ่ะหนูได้ยินเสียงคนจะอ้วกอ่ะหนูก็เลยไปแอบดูตรงหน้าต่างก็เป็นครูที่เอื้ออยู่อย่างเงี้ย
โอ้ยใหม่นี่เธอก็หาว่าครูท้องอะไรก็ว่าครูท้อง
อ้วกก็คือท้องไง
ครูเป็นโรคกระเพาะครูเป็นโรคกระเพาะ
อ้าว
โอ้อะไรเนี่ยโอ้
เสียเวลาวะ
เสียเวลาปะเนี่ยเอเนจี
ครูเป็นโรคกระเพาะครูเออพระอมครูอยากอ้วกครูกินข้าวไม่เป็นเวลา
แล้วทำไมครูไม่บอก
ถ้าเธอไม่ถามอยู่ๆเธอก็ไปบอกเพื่อนๆเนี่ย
ไม่บอกแล้วครูอาจจะแห้งก็ได้
มาแห้ง
มะม่วงซื้อกินเอง
กินข้าว
เอาเมื่อคืนเห็นครูจัดหนักอยู่นะ
แหมเมื่อคืน
อะไรหนักในเต๋
แหมเมื่อคืนผมยังเห็นครูอยู่ที่ร้านเลยนะแหม
อันนี้เรื่องส่วนตัวของครูเธอไม่ต้องมายุ่ง
ไปแยกไม่ท้องกันอีกแล้ว
ไปเกลไปเราไปซื้อมะม่วงกินกันดีกว่าปะ
เออพวกเธอนี่
ไปปะวาร์ปกลับไหม
ไปวะกลับ
ใช่เรื่องปะเนี่ยโอ้ไม่โอ้เสียเวลาปะเนี่ย
หนึ่ง
สอง
สาม
เฮ้ยอะไรเนี่ยลูกศิษย์ฉันหายตัวได้เหรอเฮ้ยหนูฉันตาฝาดวะข้าวไม่ได้กินไปดีกว่าเว้ย
ทุกคนทุกคน ทุกคน ทุกคน ทุกคน
หนึ่งสองสาม
ทุกคน ยก ยก ยกคนน้ำหนึ่งยก โอ้ยไม่ตื่นอีก นี่ นี่
ขออีก5 นาที
5 นาทีเลยเรามีเรื่องจะบอก พี่บอล ยิ้มอะไรอยู่หลับอยู่ยิ้มอะไรอยู่หลับอยู่
เอาหนึ่งสองสาม
ขออีก5 นาที
พี่บอล พี่บอล
พูดมาอะไร พูดมาเนี่ย
วายุ วายุ ไม่ต้องตื่นลูกไม่ต้องตื่นลูก เกลลี่ เกลลี่ โอ้ยโปเต้ โปเต้ เธอหลับเธอยิ้มอะไร ละเมออ๋อขอบคุณโอ้ยมีใครตื่นเลย ทุกคน ขอน้ำหนึ่งทาง
ฮะ
คุณน้ำหนึ่งอะไรนะ
ไม่ไปขี้อ่ะ
ท้องแบบท้องน้องท้องลูกอ่ะ
ท้อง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 
เออใช่ขอบคุณ
แล้วใหม่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็เมื่อกี้คุณน้ำหนึ่งจะอ้วกคุณน้ำหนึ่งกินข้าวไม่ได้เหม็นทุกอย่าง
ครูเขาอาจจะกินจนอิ่มหรือเปล่า
ครูอาจแห้งหรือเปล่าเห็นเมื่อคืนคุณน้ำหนึ่งไปแห้ง
ไม่ใช่คุณน้ำหนึ่งท้องจริงๆ
แล้วท้องแล้วเกี่ยวอะไรกับพวกเรา
เออ
1 2 3
ทุกคนคุณน้ำหนึ่งท้อง
ฮะ คุณน้ำหนึ่งท้องเหร
อกระโดดไปดึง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 เลย1 2 1 2 3
มันเหมือนตัวอะไรกระโดด เฮ้ยทำไมเด็กฉันหายตัวได้เดี๋ยวฉันลองวับมันสิ